ตอนแรกนะเราอาจจะดู คลิปที่ผมให้ดูไปแล้วว่าปืนมันดีดมาก ปืนมันดีดมาก มันดีดจริงๆนะ มันดีดจริงๆตัวปืน มันก็ต้องเล็งยิงนะ อันนี้ผมใส่คูณ4นะ เดี๋ยว ต้องมาตีกันนะ อันนี้ใส่คูณ4ใส่คูณ4นี่เล่นได้นะ ปะโถ ออกรอบเป้าด้วยนะ อันนี้ปุ๊บแตก เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER ครับผม วันนี้ก็เราก็อยู่ที่หน้าอาวุธนะครับ มันเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะ ช่วงนี้นะมันก็อารมณ์เหมือน flash sale อะมีช่วง flash sale เนาะ แต่ว่าผมพลาด flash sale ครั้งที่แล้วไปครับผม flash sale ครั้งที่แล้วเนี่ยมันลด 50% เลยนะครับ คือลดครึ่งของครึ่งเลยอะ ครึ่งของครึ่งของมันลดครึ่งนึงครึ่งของครึ่ง 50% 50% ลดครึ่งนึง สมมติราคาเต็ม1,000ก็คือลดไป500เหลือ500อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราก็ยังพอได้ทันในช่วงเวลาที่เขาได้ flash sale กันอยู่บ้างนะครับผมเนาะ เราก็ยังได้ อันนี้เป็นไอเทมที่มา flash sale นะครับ ในช่วงเวลานี้ณตอนนี้ที่ผมกำลังจะซื้อเนี่ยคือวันที่ 29 กันยายน ตังออกพอดี คือช่องผมเนี่ยมันมีความจำกัดอยู่ตรงที่ว่า เวลาผมจะทำคลิปอะไรที่มันต้องใช้เงินเนี่ย มันจะเป็นข้อจำกัดสำหรับช่องผมมากครับว่าส่วนตัวผมเนี่ย ไม่มีเงินที่จะ ไปซื้อหรือไป อะไรไอเทมพวกนั้นเพื่อนำมาทดลองหรือนำมาทำคลิปได้ ผมอาจจะต้องทำคลิปที่มันเป็นแบบสายฟรีอยู่แล้วหรือว่าของที่เรามีอยู่แล้ว ผมเลยจะเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ในช่องผมเนี่ยมันเลยจะแบบจะซ้ำๆเดิมๆซากๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆผมอยากแบบสุ่มกล่องสุ่มอันนี้ เราอยากทำหมดแหละแต่งบไม่มีเว้ย <laughs> อันนี้งบไม่มีพูดเลยงบไม่มี ไม่เหมือนตอนเด็กๆตอนเด็กๆไม่มีงบสุ่มทีนึง100 กล่อง200 กล่องชิวๆอ่ะตอนนี้เราจะมา ซื้อปืนกระบอกนี้นะครับผม ปืน FG42 Go นะครับผมโอ้โหปืนนี้เอาง่ายๆว่าเป็นปืนสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมปืนเนี้ยเป็นปืนที่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับสำหรับในเกม Point Blank ย้ำนะยังไม่เคยเล่นสำหรับเกม Point Blank แต่ว่าถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเคยเล่นละ อย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครทันเล่น ในร้านเกมอ่ะมันจะมีเกมสมัยสงครามโลกอยู่เกมหนึ่งชื่อว่าเกมคามาหรือคุณอาจจะเรียกว่าคาม่า จะเรียกคาม่าหรือคามาก็ได้ที่มีโหมดซอมบี้ที่เป็นทหารฝั่งสีแดงที่ว่า ทหารฝั่งสีแดงกับฝั่งสีน้ำเงิน ซึ่งฝั่งสีแดงเนี่ย มันหัวหน้าจะเป็นผู้หญิง ส่วนทีมสีน้ำเงินเนี่ยหัวหน้าจะเป็นผู้ชายไว้เดี๋ยวผมจะหาคลิปแปะให้นะไม่รู้ว่าคลิปมันจะยังอยู่หรือเปล่ามันนานละเป็น10 กว่าปีแล้วครับซึ่งเกมนั้นอะเป็นเกมสมัยสงครามโลกที่ผมชอบเล่นมากเลยแล้วปืนกระบอกเนี้ย ก็เป็นปืนที่ผมชอบเล่นเหมือนกัน คือเล่นสนุกอะในสมัยนั้นอะสนุกสนุกนะครับโอเคครับผมซึ่งปืนตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นในเกมทั่วไปละส่วนมากจะเจอในเกมแบบ เกมเก่าๆเนาะอันนี้ Point Blank เขาก็หยิบยกปืนนี้มาใส่ในเกมให้เราได้ใช้กันแต่ว่ามันไม่ได้มีขายถาวรหรือว่าไม่ได้มีตัว original ขายให้เราได้ไปซื้อใช้กันเนาะก็คือมันขายเป็นแบบ ซีรีส์ทองเลยอะไรอย่างเงี้ยก็กระสุนที่30นัดแต่แอบเสียดายนะซีรีส์ทองกระสุนมีแค่30นัดเองอะจริงๆกระสุนน่าจะสัก40-45นัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมมองว่ากระสุนน้อยไปหน่อยแต่ว่า power นี่เอาเรื่องนะ กระสุนอาจจะน้อยแต่ power แม่งเอาเรื่องนะ power มัน45หน่วยเลยนะ ซึ่งปืนนี่หลายช่องเขาอาจจะทำไปแล้วล่ะแต่ว่าช่องเรายังไม่ทำเราไม่สนใจเราอยากทำอะไรเราทำนี่คือช่องผมเป็นอย่างนี้สไตล์นี้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อกระบอกนี้เลยนะกันนะครับผม7วัน 2,100 cash นะครับโดยเดิมทีจะอยู่ที่น่าจะ 3,000 น่าจะที่ 3,000 cash 3,000 cash หรือ 3,800 ก็ไม่รู้นะมันขีดทับที่ตัวเนี้ยผมมองไม่เห็นนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราซื้อกันเลยดีกว่าครับป้าบ ใช้เลยไหมยังแป๊บนึงเดี๋ยวยังไม่ใช้ น่าจะอยู่ของหมวดไรเฟิลจู่โจมเป็นไงวะ มันชื่อปืน FG ใส่ FG นะ7วันนะครับ7วันเท่านั้นนะครับ7วันครับ7วัน ก็ถือว่าถูกนะ แต่ว่าถ้ามันมีปืนอื่นๆที่เอาเข้ามาขายหรือว่าเอาปืนพวกเก่าๆเนี่ยขายถาวรไปเลยมันก็จะสนุกไปอีกแบบนึงนะ คนที่เขาสายฟรีที่เขาไม่ได้มีงบซื้อเขาก็ยังเล่นได้ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะเกม Point Blank มันเป็นเกมที่จะต้องให้ผู้เล่นได้เติมตังค์ตลอดเนาะ มันเป็นการตลาดหรือเป็นโมเดลแบบเก่า ซึ่งก็แน่นอนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เนาะโอเคครับผม ปืนนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวเราดูปืนตัวนี้กันก่อนละกันนะครับผม status อยู่ที่ power อยู่ที่45หน่วยนะครับอัตราความแม่นทุย fire rate นะครับหรือว่าอัตราการลั่นกระสุนเนี่ยอยู่ที่88หน่วยโอ้ก็สูงนะ ความแม่นยำที่41หน่วยนะครับผม M speed อยู่ที่73หน่วยโอ้เอาเรื่องนะเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของไอเทมกันนะผม FG42G เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ถูกสร้างขึ้นโดยเยอรมันเพื่อใช้ในกองทัพอากาศโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มีพลังทำลายล้าง มีพลังทำลายล้างและความแม่นยำสูงน้ำหนักเบา สำหรับในยุคนั้นอ่ะ น้ำหนักประมาณนี้คือน้ำหนักเบาสำหรับยุคสมัยสงครามโลกเนาะมันไม่ได้เหมือนยุคเรายุคปัจจุบันเราเนี่ยน้ำหนักปืนประมาณเนี้ยถือว่าหนัก แต่สมัยก่อนเนี่ยน้ำหนักปืนประมาณเนี้ย จะถือว่าเบาแล้วอะไรเงี้ยเนาะเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ การใส่ฉายานะครับผม ใส่ฉายาเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวคุมสีเนาะ ก็ต้องไปคุมสีอยู่แล้วเพราะว่าตัวปืน ดีดมากแล้วก็ตัวปืนเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราคลิกขวาเล็งเนี่ยมันจะทำให้ปืนนะนิ่งนะครับทำให้ปืนนิ่งเนาะ ถ้าเราไม่คลิกขวายิงเนี่ยปืน มันจะดีดมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปตัวอย่างให้ได้ดูเนาะคือ แม่งดีจริงๆนะมันดีจริงมันดีจริง ส่วนเรื่องของฉายาเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะใส่ตามนี้นะครับผมก็คือการลำพลพิเศษฉายาโยกเนาะแล้วก็ คุมสีแล้วก็ผมจะใส่ฉายาตัวนี้ด้วยนะครับ นักแม่นปืนผู้เฉียบคมนะครับผมก็คือบวกอัตราความแม่นยำ3หน่วยสำหรับปืนกลเนาะ ปืนกลลูกซองสไนก็ใส่ดี เอาละครับผมตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ตัวปืนเดี๋ยวยิงให้ดู ตอนแรกนะเราอาจจะดู คลิปที่ผมให้ดูไปแล้วว่าปืนมันดีดมาก ปืนมันดีดมากมันดีดจริงๆนะ มันดีดจริงๆ เฮ้ยระเบิดได้ด้วยเหรอวะ ปืนมันดีดจริงนะคือโดนยิงไม่ได้มันจะต้องเล็งยิงยังไงก็ต้องเล็ง เรียบร้อยกูเตะ ยังไงตัวปืน มันก็ต้องเล็งยิงนะอันนี้ผมใส่คุมสีนะ เดี๋ยว ตรงไหนได้ยิงบ้างวะ อันนี้ใส่คุมสี ใส่คุมสีนี่เล่นได้นะ ปะโถเอ้ย ปืนมันก็เดินยิงได้นะก็ไม่เห็นต้องเล่นยากก็เล่นยากนั่นแหละหรือว่าเรา จะมาเผือกทำไมวะพี่ ปะโถไม่โดนหัว ถ้ายิงระยะใกล้อะได้อยู่ครับแต่ถ้าจะมาหวังในระยะไกล ไร้บอย ปืนไม่โคตรดี เดินยิงปกติได้อะคนมันก็ใช้กันนะไม่ใช่คนไม่ใช้นะ เอาแบบเดินยิงได้แบบปกติเลยอะ อันนี้ ทำปืนนี้ได้น่าเกลียดมากเลย เรียบร้อยกูแตก มันออกรอบเป้าด้วยนะ อันนี้ฟุกหัวแตก อันนี้ฟุกหัวแตก ไม่ต้องตกใจ อันนี้ฟุกหัวแตกอันนี้ฟุกหัวแตก เดิมทีปืนมันดีดอยู่แล้วไง ต้องเล็งยิงตลอดปะวะ โอ้โห เอ้ย ตายสักทีสิพวกมึง เออ มึง damage 45 หน่วยจริงปะวะ ลบลบลบดึงมาแตก โอ้โห ได้ดาวทองได้ดาวทองแสดงว่านี่ยืนนานแล้ว โดนดิโดน แม่งไม่โดน เฮ้ยหัวแตกไป ฟุกฟุกฟุก เอา เป้าเป้าเป้า เออกว่าแม่งจะโดนชิบหาย ถ้าเราได้จังหวะยิงมันก็แรงเอาเรื่องอยู่ไม่ใช่โอ๊ยโอ้โหหัวแตก พี่มึงก็แม่นเกิน โอเค โอเค ต้องหลอยว่ะต้องหลอยว่ะ เรื่องหลอยไว้ใจผม ต้องหลอยจริงๆครับต้องหลอย ไอ้เจ้าโอ้โห โอ้โหเหี้ยนัดเดียวรู้เรื่อง พี่ก็ไว้หน้าผมหน่อย โอเค เหมือนมันไม่ใช่ damage 45 หน่วยจริงๆนะเนี่ย เหมือน 45 หน่วยนี่เป็น damage หลอกนะในความรู้สึกอะ ในความรู้สึกนะรู้สึกเหมือน เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคิดค่า damage กันยังไงอะไม่รู้นะว่าระบบเขาคิดกันยังไง เอ้า ยิงไม่ตายชิบหาย ไอ้เหี้ยปืนนี้มันยิงไกลไม่ได้นะคุณผู้ชม เหมือนตัวปืนจะทำมาให้ยิงไกลนะแต่พอเล่นจริงๆแล้วแม่งก็ยิงไกลอยู่ ยิงไกลกระสุนแม่ง มั่วมากอะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่รอดหรอกเจอขนาดนี้ คือจะพยายามแคมป์ไกลๆมันก็ แคมป์ไม่ค่อยได้ กระโดดยิงก็ไม่ได้กระสุนมั่ว ถ้าให้แนะนำปืนนี้เท่าที่เล่นนะ ถ้าให้แนะนำจริงๆนะ ซื้อปืนอื่นเถอะ แต่ถ้าจะเล่นเอาฮาๆเล่นเอาสนุกอันนั้นอีกเรื่องนึง จริงๆปืนมันก็ทำลูกเล่นได้แต่มันไม่ยอมทำเลย ก็ดูกระสุนมัน แล้วเวลายิงก็ต้องคลิกขวายิงตลอด ยิงอย่างนี้ไม่ได้เลยเนี่ยมึงไม่ได้เลย ต่อให้จะเป็นระยะใกล้กูยังไม่กล้าเลย มึงก็จะซิกแซกเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนอยู่นั่น ซิกแซกจังเลยมึงเนี่ยรำคาญนะเว้ยสไนอ่ะ แม่งซิกแซกเก่งด้วยนะ เดี๋ยวก็ลงล่างเดี๋ยวก็ขึ้นบนชิบหาย ยิงผมเกือบตายแล้ว โอ้โหเป้านิ่งเลยเนี่ย ปะโถเอ้ย <laughs> น้าแหกไปเลยสิครับ น้าแหกไปหุ้ย หุ้ย ออกมาต้องคลิกขวายิงอะ เรียบร้อย โอ้ย เอ้ย ไป โอ้โหแม่งรอกูเลยเย้ย ยกเลิกนะ ลบทิ้งแม่ง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย